โยโยเอะโยเอะโยเอะเอะโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมโตนะฮะและตอนนี้ก็อยู่กับเกม Trek to Yomi ใน part ที่ 5 กันแล้วนะครับผ
武士道というは死ぬこととも見つけたり。
มอุ้ย ว่ากันว่าแก่นแท้แห่งวิถีนักรบสามารถพบได้ในความตาย
我がこの地におるのはそういうものか。
ข้าก็เลยอยู่ที่นี่งั้นเหรอ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในปรโลกแล้วนะปรโลกน่าจะแบบจุดลึกสุดแล้ววะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะคือตอนนี้เรามุ่งหน้าไปปรโลกเรื่อยๆทำไมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้แค่ว่าเรากำลังหาทางกลับออกไปสู่โลกมนุษย์ตะกี้ของสะสมคืออะไร หวียุทสึซึมะโอเคผมจะไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่เก็บข้อมูลเรื่องของสะสมเยอะแล้วนะเดี๋ยวมันเว่นเวอร์เกินไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวด้วยนะครับแต่ว่าผมจะพยายามเก็บให้ครบแล้วกัน ไปกันต่อเลยครับตรงนี้ข้ามสะพานไปแล้วมีอักษรคันจิเต็มไปหมดแล้วก็อุ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาไงเรามาหลบได้ไงล่ะ วันนี้นอนมาเต็มอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เพิ่งบอกว่านอนมาเต็มไปเองนะเจ้าซามูไรไม่ใช่ซามูไรดิไอ้นี่มันโจรไอ้นี่มันโจร โอเคอยู่ๆก็โดดลงมาเฉยเลยกระโดดลงมาจากเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่จุดเคารพศพหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮันแน่ แน่อุ้ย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 1 2 3แล้วก็แทงเข้าไป1 2 3แล้วก็ ทำไมไม่แทงวะนี่1 3แล้วก็ไม่แทง1 2 3แล้วก็แทงเข้าไปอุ้ยอุ้ยมันสะท้อนอ่ะ1 2 3แล้วก็แทงเข้าไปไงอุ้ยอุ้ยสตันครับโดนไปดาบจิ้มหน้าพอดี ก็โดนเข้าให้ไงล่ะแทงแล้วก็ถีบลงไปในพื้นอุ้ยโอ้โหหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลย น่ากลัวลองคิดดู <laughs> ถ้ามันเป็นภาพสีอ่ะ มันจะถ่ายทอดออกมายังไงวะให้แบบผ่านเรทแบบเด็กเล่นได้คุณนึกออกปะ แต่ว่าเกมนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่ให้เด็กเล่นได้ก็ได้มั้งใครจะไปรู้เฮ้ยมันจะแทงอีกแล้วก็เลี้ยวหลังฟันไปไงล่ะ นี่มาอุ้ยโอ้โหกำลังจะบอกว่ามาถึงก็มีแต่ศัตรูเยอะมากรอบนี้โอเคไอแม่สาวคนนี้เราสู้ได้อยู่ เราเริ่มกะทางถูก หลังจากมี skill เยอะๆนี่เราสามารถสู้ได้แบบพิ้วๆเลยนะตอนนี้ โอเคอุ้ยศาลเจ้าอีกแล้วครับโอ้โหประตูมันใหญ่มากฝังเต็มไปด้วยกะโหลกแต่ว่าขอไปด้านขวานี้ก่อนอาจจะมีของเอ้ยนั่นไงแวบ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 เงียบเข้าให้กระสุนปืนอุ้ยโอ้โหเราใช้ไปเยอะมากเลยเหรอมีนัดเดียวเอง บ้าจริงอยู่ในปรโลกยิงผีเข้าหรือเปล่า <laughs> ชักปืนไว้ก่อนเลยได้ใช้แน่นอนครับได้ใช้แน่นอนเราน่าจะโดนลุมอะตามสูตร ไอ้พวกผีพวกนี้มันหมาหมู่ เหมือนลงดันอยู่ในเดียโบเลยมาดิ มาดิ1 2อุ้ย2ทีเองเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว1 2 3ไอตัวข้างหลังมัน warp มาเมื่อกี้ดีนะผมกิ้งทันเพราะผมเก่งมากแล้วมันก็ warp มาอีกแล้วแล้วก็ยังไงแล้วก็ฟันเขาแล้วก็จ้วงแล้ว stun แล้วก็ปาดเข้าไป แล้วก็ไอตัวนี้มันลูกกระจอกครับสู้ได้1 2 3ผมจำไม่ได้ว่าต้องกดเอามาขอลอง1 2 3เออ <laughs> ดาบมันเลยก่อน1 2ดาบมันไม่ได้เร็วกว่าจังหวะมันได้กว่า2แล้วก็นี่ไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีดบินมาข้างหลังต้อง execute เพื่อ กำลังจะบอกว่า execute เพื่อใช้ animation ในการป้องกันแต่ไม่ทันแล้วครับพอกลิ้งไปโดนฟันเอง
と
ล้ม7ครั้ง
我はそうとかい、
ลุกขึ้น 8ครั้ง
そう読みを変えるのじゃ。
ข้าจะไม่ย่อท้อตอนนี้ <laughs> ย่อท้อเลยข้าจะไม่ย่อท้อ ย่อท้อ <laughs> ลิ้นพันจริงๆครับผมลิ้นพัน Gaming นะฮะ อุ้ย อุ้ยโอ้โหมาเพียบ นิ้วมืออะไรมีคันจิอะไรที่แปลว่าคนหรือเปล่าน่าจะใช่นะ คนเดินหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ มาเลย1 2 3แล้วก็ปาดแล้วก็ปาดแล้วก็เอาตัวหน้าแล้วกัน1 2 3มันไม่3ครับ1 2 3แล้วอุ้ยโอ้โหมัน1 2เฮ้ยมันไม่3อีกแล้วนี่แน่จิ้มไปเลยเอื้อเอื้อเอื้อ1 2 3อุ้ยสวยแล้ว มาดิมาเอื้อเอื้ออุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่ นี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทีละตัวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสวยแล้วฮิโรกิใจเย็นเพื่อนใจเย็นยิงแม่งเลยปะล่ะเฮ้ยนั่นน่ากิ้งมาข้างหลังข้างั้นเหรอฝันไปเถอะเจ้าละ มาให้หมดมาให้หมดเอาเลือดคืนมาด้วยเอาเลือดคืนมาด้วยพวกนี้ เอาเลือดคืนมาด้วยอ๋อดีนะมันมาให้เราทีละตัว โอเคเลือดเต็มแล้วครับ มันยืนอยู่ประกอบฉากแล้วมันมาให้เราทีละตัวเท่านั้นอุ้ยตรงพื้นมีสัญลักษณ์คันจิอีกหนึ่งตัวอ๋อน่าจะ puzzle เหมือนเดิมครับแล้วก็ตรงกลางเป็นรูปเหมือนรูป
再び黄泉は忘れ去った在りし日へと我をいざなう。
แปลว่าคนหรือเปล่า อีกหนึ่งครั้ง ปรโลกนี้อะไรวะอ่านไม่ทัน <laughs> ผมมองหาคันจิอีกตัวหนึ่งอยู่ใช่ไหมมันต้องใช้แน่ๆเลยลองกดเข้าไปก่อนแล้วกัน มีไหมรูปคนนี่ไงรูปคน อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้น่าจะสุ่มเอาละมั้งผมว่าโอเค แบมือซะให้ข้าเดินไปต่อ โอเคอัดเสียงอยู่นะ <laughs> เฮ้ยกลัวพลาดอีก ผมว่าน่าจะอีกไม่นานน่าจะจบเกมแล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย คัมภีร์ส่องสว่างคัมภีร์หรือเปล่า
もののけよ。
ทำไมเจ้าถึงทำอะไรแบบนั้น
何故お主ら過去のごときことをいたす。
วิญญาณวะ ข้าไม่รู้ข้าแค่จะหาทางออกไป พาข้าออกไปสิ
これより多くの命を
เพื่อหยุดยั้งคางเงโร่ในการเข่นฆ่าผู้คนที่ยังรอดอยู่
では、お主の思う女をただ一人、
เจ้าเลยทิ้งคนที่เจ้ารักให้ไปเผชิญกับความเป็นนิรันดร์เพียงลำพัง
永遠の道を歩ませるのじゃな。
เอา ก็เขาบอกให้ข้ากลับมา
添い遂げたい思いは大いにある。
ข้าอยากอยู่กับเธอแต่ข้ายังมีศักดิ์ศรีข้าต้องไถ่บาปนี้ใช่
さる我は殿の道を志した身だ。
ใช่เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราทำลงไป
ではお主は誓いを破るのじゃな。
ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ผิดคำสาบานสาบานอะไรวะ สาบานอะไรไปวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไร หลบหนี หลบหนีอะไรอ่ะเฮ้ยป้อมปืนเหรอ เดี๋ยวอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย อุ้ย ตกใจหมดหลบหนีอะไรวะอุ้ยมันมีวิญญาณตามติดเราด้วยครับเฮ้ยผมว่าลูกธนูนี่เยอะมากเลยเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน มาดิ หันหลังแล้วก็ปิ้วชีเน่ชีเน่แล้วก็ ปิ้วเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้เอาไปอีกหนึ่งนัดนี่ไงล่ะธนูวิญญาณธนูธาตุวิญญาณเจอยิงเข้าไป มาไหนๆก็เหลือเพียบแล้วขอยิงหน่อยเถอะเฮ้ยมันไปทางนู้นวะ หรือมันอยู่นี่วะเฮ้ยมันหลบได้เหรอ ไม่ไงอ่ะไม่ไงอ่ะหลบไม่ได้สิอุ้ยกระสุนหมดแล้ววะ ไม่ห่วงหรอกไม่ห่วงหรอกกระสุนหมดแล้วไงก็ฟันเอาดี หลบหนีเหรอหรือหมายถึงว่าหลบหนีออกจากที่นี่หรือเปล่า นี่ไงเราต้องไปที่เสานี้เรื่อยๆอุ้ยสไลด์หนอน กระโดดได้บอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเท่จัดอย่างกับอินเดียนาโจนนะเมื่อกี้นี้ วิ่งขึ้นไปบนนี้ นี่ผมไม่ได้สนของสะสมเลยเนี่ย ผมมองหาไม่ทันเลย โอเคส่วนปืนใหญ่อุ้ยอะไรแวบๆตรงพื้นครับ เก็บ stamina เพิ่มขึ้นครับ ตรงนี้ขึ้นได้ ตรงนี้ขึ้นได้ เอ้ยพื้นผิดทาง ทางขึ้นอยู่นี่ บ้าเอ้ย โอเคแล้ว อ่ะคืออะไรครับ ของสะสม เอ้า นี่ไง ยังได้อันที่2อยู่หนอน สิ่งมีชีวิตที่น่าขยะแขยง ปรโลกเป็นดินแดนแห่งความเน่าเปื่อยและความโสโครกหนอนของอิซานามิหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่แน่เลย มงตรงต่อไป นี่มาอีกแล้ว มาดิชะงักไปเลย 1 2 โอเค อ๋อ นี่มันโจรกระจอก โจรกระจอก อย่ามาแหย่มกับข้า เอาเลือดข้าคืนมาด้วย เรายังมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ ด้วยไม่มีการสะดุด อุ๊ย ไอ้นี่มัน warp ไอ้นี่ใส่ warp ใส่ เฮ้ย เราว่าเราฟันเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น มาดิ มาดิ จังหวะต้องให้มันชักดาบออกมาก่อน1เล่ม แล้วเราค่อยปาดไปไง อันนี้มันเดาทางยาก แต่ไอเนี่ยมันชุดเกราะหนัก เราต้อง stun มัน แล้วก็ ปาดคอ อันนี้มันดาบบินว่ะ เอ้ย เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ๊ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบกดกิ้งไม่ทัน อุ้ย ประตู warp อะไรไกลๆตรงนู้น ประตูใหญ่ เก็บดาบเข้าฝักแล้วถอยหลังเดินด้วย เฮ้ย โอ้โห ประตูอะไรวะเนี่ย เข้าไป โอ้ warp มันฟ้าผ่าลงมาเลยอะ แล้วประตูก็ปิดไป
まばゆい幻。
แค่อีกหนึ่งภาพลวงตา ข้าจะไม่ถูกหลอกอีกแล้ว อ๋อ ภาพลวงตา ผมไม่เข้าใจ กระโดด แล้วก็ อุ้ย อะไร เดี๋ยว มัน อ๋อ puzzle เอ้ย ใช่ปะวะ เวลามันจะหมดหรือเปล่าเนี่ย เราต้องรีบวิ่งหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย ไม่รู้แล้ว ผมงงไปหมดแล้ว อย่าให้ข้าเดินสะดวกเถอะ ปาดคอก่อนแล้วกัน ปาดคอก่อนแล้วกัน แล้วก็ไอ้โจรนี่ ไอ้โจรนี่ อุ้ย รีบวิ่ง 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 ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะ ทำไมวะ ผมไม่รู้นะเนี่ย เฮ้ย เหนื่อย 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 ฮิโรกิเหนื่อยแล้ว parry เฮ้ย ผมไม่ได้ใช้ parry ฟันเลย อุ้ย เดี๋ยว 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 อะไรวะน่ะ ทำไมผม <laughs> หรือผมตื่นเต้นไปเองวะ ผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันครับ กระสุนปืนโอเค อุ้ย อันนั้นคันจิที่แปลว่าอะไรวะน่ะ วันเหรอ วันหรือเดือนน่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ โอเค อันแรกเป็นคำว่า คันนี้ ต่อไปเป็นคำอันนี้ อ่ะ น่าจะเดือน เอ้ย น่าจะวันนะ หรือเดือนวะ แล้วก็ไฟ ไฟ ฮะ อ๋อ นี่ ต้องไฟนี้แล้วก็อันนี้ คันจิมันคล้ายๆกันนะ โอเค แล้วไงต่อครับพี่ อ๋อ โอเค ทางเดินมา เรากำลังมุ่งหน้าไปจุดไหนของปรโลกดีกว่า แต่ไม่รู้อะ เราฟันก่อนแล้ว เฮ้ย แต่ว่าถ้าเราวิ่งเยอะมันก็เหนื่อยใช่ไหม แต่ข้าไม่สนไงล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกนี่ ข้าเป็นแล้ว ถ้ามา 1-1 ยังไงเจ้าก็ไม่ได้ปาดข้าสักเล่ม บอกเลย ชีโบย ชีโบย 1 2 3 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว 1 2 3 แล้วก็ เอ้ย มันไม่แทงอ่ะ ดูดิ มันไม่ยอมแทงอ่ะครับ ทุกคน มันเรียกพวกมันอีกแล้ว โอ้โห สวยแล้วกู นี่ไงจิ้มอุ้ยเราแทงมันไม่ตายหรอเมื่อกี้นี้ โอเคได้แล้ว กิ้งหลบแล้วก็ นี่แน่โชโชชิมเอาผมว่าฟันข้างบนง่ายกว่าอีก ใบหน้าของวิญญาณเหล่านี้
我が手にった者どもの顔をして。
คือผู้คนทั้งหมดที่ข้าเคยฆ่ามาก่อนอ๋อใช่
者どもは手に入らぬ平穏を探しておる。
พวกเขาแสวงหาความสุขที่ไม่เคยมีไอ้วิญญาณนี่มันคุยกับเราอยู่ตลอดเลยนะแต่ว่าเราเคยฆ่าผู้หญิงด้วยเหรอเราเคยฆ่าแต่โจรไม่ใช่เหรอเขาบอกว่า วิญญาณพวกนี้มันเราเคยฆ่ามาก่อนแล้วตะกี้เหมือนเป็ดเกล็ดงูข้างบนใหญ่ๆใช่ไหม ผมว่าใช่ว่ะ อุ้ยตกใจ <laughs> ผมมองงูอยู่1 2แล้วก็แทงแล้วก็ปาดเอ้ยจิ้งหลบไม่ทันครับจังหวะนี้1 2 1 1 2 3 4แล้วมันก็ปาดไปแล้วก็แทงเอาเลือดก่อนครับจังหวะนี้แล้วก็1 2 3แล้วก็จิ้มไม่ถึงอ่ะ1 2แล้วก็จิ้มอันนี้ก็ได้โอเค1 2 3แล้วก็จิ้มดีได้แล้วได้แล้วโอเคถ้าพวกนี้มันฟันเร็วแล้วมันได้เปรียบครับเราต้องหัดไว้ แต่ตรงเนี้ยเราต้องเอาตัวข้างหลังก่อนเพื่อเอาเลือดไงแล้วก็1 2แล้วก็ทิ่มเข้าไปโอ้โหตายก่อนในดาบที่2 มันเป็นความงามที่ลึกลับแม้จะอยู่ในสถานที่แปลกๆอย่างนั้นเลยนะตรงนี้ทางลับหรือเปล่ามืดๆอย่างนี้
美しさよ。かくにごとき浅ましき地にありても。
ไม่ใช่นะ <laughs> หาทางไปอยู่โอเคเฮ้ยนี่มันยังมียาแมงมุมอยู่เลยครับ1 2 3 4อุ้ยโอ้เพียบเลยเอาตัวข้างหน้าก่อน2 3 4โอเคแล้วก็ ขอกิ้งก่อนกิ้งก่อนอุ้ยมันฟันหลายดาบเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยผมหันหลังอยู่เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ย โอ้โหผมทำอะไรไม่ได้เลย มาเลยถ้างั้นอะมา ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาไอ้นี่1 2 3 4 1 2 3 4ยังไม่ตายอีกทำไมมันอึดจังวะเดี๋ยวดีๆมาอีกเพียบเลย โอ้โหตายแล้วทุกคนอุ้ยมาอีกเพียบเลยว่ะหันหลังแล้วก็ท่านี้ดีกว่าท่านี้ดีกว่าอุ้ยมันโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยสองอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยสวยละสวยละอู้กิ้งหลบอุ้ย เฮ้ยอะไรวะ มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ยใช้ปืนแม่งแล้วมาแล้วก็ชัก ยิงแม่งไปเลยมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน มาดิ มาดิโอเคผมว่าทำท่า execute ดีกว่าดีสุดแล้ว มาอุ้ยมันอีกแล้วอ่ะมันอย่างนี้อีกแล้วมานี่โอเค <laughs> อุ้ยอ๋อยังเหลือเหรอ ยังเหลืออุ้ยมันหลบอีกแล้วอ่ะ ขี้โกงจัดไอ้พวกนี้มาก็มาทีละตัวไม่ได้เหรอมาทีละเยอะๆอย่างงี้ข้าสู้ไม่ไหวข้าตายไปตั้ง2รอบ หมดยัง หมดนะ หมดเถอะขอร้องหมดแล้วล่ะโอเคพังประตูไป โอ้ยรู้งี้ execute ไปก็พอไม่ต้องไปหน้าเล่นท่าเยอะเลยป้าจริงๆ อุ๊ยอันนั้นของสะสมชัวร์ชัวร์ชัวร์เหมือนเป็นกองเหมือนเป็นกอง อุ๊ยอันนี้เราเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ องุ่นเอบิคาซึระ อันนี้ก็เป็นกองสายฟ้าอุ๊ยกองสายฟ้าของอะไรอะอิซานามิเหรอเสียงกลองที่ดังกึกก้องของไลจินอ๋อเป็นของไลจินโอเค เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจนะครับเนี่ยอันนี้เป็นทางไปต่อแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้นะหรือทางนี้แล้วกัน อันนี้ก็ไปต่อหรือเปล่า หรือเป็นทางเชื่อมมันอาจจะบรรจบก็ได้ ไม่เป็นไรเราเดินไปก่อนก็ได้ครับ ถ้าตรงนี้มีศาลเจ้าแสดงว่าตรงนี้เป็นทางไปต่อ งั้นเรา <laughs> ย้อนกลับแป๊บนึง ผมกลัวเราพลาดอะไรไปนะครับ นั่นไงล่ะกล่อง อีหยัง กล่องกระสุนปืน โอ้ดีแล้ว ผมนึกว่าทางแบบเดินมาเก็บแล้วมันไปต่อได้ไง เพราะปืนนี้เดี๋ยวเรา <laughs> ต้องได้ใช้แหละ จากประสบการณ์เมื่อกี้แล้วมันมากันเป็นกองทัพเลย
この先へ向かうは
ข้ากังวลถึงสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า
身の毛もよだつ思いじゃ。
กังวลเรื่องอะไร ไม่เป็นไรเพื่อน มีกันเราอยู่เว้ย อุ้ย มันตัด อุ้ย เดี๋ยวอะไร เสียงอะไร ตกใจ
わらわ遊びはしまいじゃ。
อะไรอ่ะอย่ามัวเสียเวลาอีก เดี๋ยวเวลาที่ข้าต้องไปต่อแล้ว
黄泉が許すならばじゃ。
ปรโลกนี้จะตัดสินเอง อ๋อ คือเหมือนเราโดนหลอกอยู่ให้มาวนเวียน เราต้องหาทางไปให้ได้แล้ว คันจินี้มีตัวอะไรบ้างครับ อันนี้ไม่รู้นะ ไม่ใช่ตัวเดียวกับตาที่แล้ว โอเค จะเป็นตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมมีขีด แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้น นี่ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วอันนี้น่าจะสุ่มเอา โอเค เอ้ย แล้วแผ่นนี้คืออะไรอะ ลองเหยียบไหม หมุน อ๋อ โถ ไม่จำเป็น ข้าไม่จำเป็น ข้าเดาได้ <laughs> ในที่สุดก็เป็นตัวอักษรที่มีความหมาย
ありき文字。
อะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้ อุ๊ย อันนี้อะไรอีกอะ มันกระพริบกระพริบ 1 2 3 โอเค ต้องไล่ไปทีละอันหรือเปล่า อันนี้ก่อน ใช่แน่ๆเลย ตามเซนส์ 1 แล้วก็อันนู้น นี่ความอดทน อ๋อ แปลว่าความอดทนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครรู้สามารถพิมพ์บอกไว้ได้นะ ความรับผิดชอบ เอานี่ผมแปลผิดหมดเลย <laughs> ความอดทน ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และก็ ความกล้าหาญ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อลังการจัด อุ้ย มันดูดเข้าประตูมิติไปแล้วครับ เราก็ตามเข้าไปดิ ความสมดุล อุ้ย เอ้า ออกมาแล้วเหรอ น่าจะออกมาแล้วนะ แล้วเราก็ที่นี่มันคุ้นๆเหมือนกัน อุ้ย ทางเข้าปรโลกของจริงแน่ๆเลย น่ากลัวว่ะ เหมือนแบบน้ำวนตรงทะเล เอา พาเราเข้ามาแล้ว อุ้ย อยู่ใต้ทะเลหรือเปล่า นี่เราอยู่ใต้ทะเลหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ทางมันโคงเคงด้วย ฮิโรกิระวังนะเว้ย โอเค อุ้ย ปลาหรือเปล่า ไม่ใช่ปลา เฮ้ย ไอพวกนี้อีกแล้ว ไอพวกนี้อีกแล้ว เราต้องฟันหนักเท่านั้น ไอพวกนี้ อย่าไปแพรรี่เลยเสียเวลา โอเค ถ้าเรายังถือดาบวิ่งอยู่อย่างนี้ แสดงว่าน่าจะมีศัตรูครับ นั่นไง มาแล้ว ไอตัวมง ตัวมง ชาวมง ชาวมง ชาวมงเหรอ มาดิ มาดิ โอเค ถ้าถือดาบนี้อย่าเพิ่งกดวิ่งเร็วดีกว่า เดี๋ยวเหนื่อย โอเค เก็บดาบแล้ว แสดงว่าไม่มีศัตรูครับ มันตำนานอะไรของญี่ปุ่นทำไมมีอะไรใต้น้ำอะไรอย่างนี้
虫に食われた木のごとく、この地は崩れゆく。
โลกนี้พังทลาย โอโคมุดูมิโนมิโคโตะ ขณะที่อิซานางิหลบหนีจากความน่าสะพรึงกลัวของปรโลก เขาก็ขว้างหวีของเขาใส่แม่มดร้ายที่วิ่งตาม ลูกพีชเหรอ มันคือลูกพีชเหรอ ตำนานอะไรอ่ะ อยากรู้จังเลย โอเค ต่อ อุ้ย นี่เสานี่อีกแล้ว มันจะพาเราไปไหนกันแน่เนี่ย ผมเริ่มสงสัยแล้ว อันนี้เป็นโอ้โหพายุเข้าวิเกือบลืม save เกือบลืมท่องนะโมตัสสะ โอเคเตรียมตัวเราวิ่งเหนือยังโอเคมาแล้ว ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกพวกเจ้าน่ะโอเคเอ้ามันกระโดดลงมา ไอพวกนี้มันหลอกล่อหลบก่อนฮิโรกิถอย อุ้ยเอาตัวไหนก่อนเนี่ยอ๋อตัวนี้ก่อนนะไอตัวนั้นมันหลบอยู่ข้างฉาก โอเคครับได้อยู่ ผมว่าใกล้แล้วล่ะใกล้ถึง boss fight <laughs> มาดิอุ้ยตัวปืนเกือบแล้วนะ แทงแล้วฟันแทงแล้วฟันโอ้ดีเราวิ่งไปฟันก่อนเมื่อกี้ไม่งั้นมันชักปืนเรายิงตกสะพานแน่เลยเดี๋ยวส่งแล้ว ของสะสมมาอีกแล้วคลุยเหรออ๋อดาบโทสึกะเป็นดาบของอิซานางินะครับต่อสู้กับแม่มดร้ายที่เราเก็บกันมาเนี่ยมันเป็นของแต่ของอิซานางิ ที่กำลังสู้กับใครสักคนแล้วมันก็มาบอกว่าสู้กับแม่มดร้ายผมว่าใช่แน่เลย boss fight น่าจะเป็นแม่มดแน่เลยภาพลวงตาคือสิ่งที่ข้าสูญเสียที่นี่ยังคงหลอกลวงข้าต่อไป อ๋อนี่มันหมู่บ้านนี่ว่านี่ไงผู้คนที่ตายมันเป็นภาพลวงตาเรายังติดอยู่ในภาพลวงตาครับ ไอ้เจ้า ไอ้ตัวมงมานี่เลยเป็นนักบอลหรือยังไง เดี๋ยวส่งไปคัดตัวทีมชาติเลย มาดิเอื้อโอ้โหมันไม่ยอมสะทกสะท้านอะไรเลยเราต้องฟันหนักเท่านั้นมันถึงจะสะทกสะท้าน อุ้ยปืน ยิงแม่งเลยนี่โอ้โห มองไม่ทัดอะไรเหรอมองไม่ชัดอุ้ยเหลืออีกตัวเหรอนั่นไง มาดิครับมาสิครับ เยี่ย เยี่ยโอเคจบแล้วนะ อุ้ยอะไรอะธนู
我が過ちで皆が多大なる害を被った。
ของสะสมมาอีกแล้วความผิดพลาดของข้าได้ทำร้ายทุกคนอย่างมาก
己が身の哀れみを。
ช่างน่าสมเพชเหลือเกินอ๋อไอวิญญาณนี่มันตัวเสี้ยมเหรอ วิญญาณนี่มันตัวเสี้ยมครับทุกคนเดี๋ยวขออ่านของสะสมอุ้ยปลายง้าวของนากินาตะอาวุธที่แสดงถึงความรักของอิซานางิและอิซานามิเขาใช้มันกวนน้ำทะเลโอ้ยใช่ที่เราเห็นปะวะว่ากันว่าอาเมโนะนุโฮโกะถูกซ่อนเอาไว้ในที่ที่มองไม่เห็นเพราะมันยังสามารถใช้ทำลายโลกได้อุ้ย ดาบในตำนานหรือว่าดาบของบอสที่เราจะสู้ด้วยหรือเปล่า <laughs> ฮิโรกิเจ้าเจอศึกหนักแน่แต่ใครจะไปกลัวล่ะเรามีลูกตะกั่วอยู่ <laughs> ลูกตะกั่ว ปีศาจเหรอหรือจะสู้ลูกตะกั่วฮะยิงฝังเข้าไปในตัวเลยทีนี้ มาแล้วไอ้พวกนี้ วิมาเยอะเดี๋ยวปืนเอื้ออุ้ยมันวงเอาตัวหลังก่อนโอเคแล้วหันไปตรงนี้โอเค
二人はお前に迎え入れ
อย่าปืนไม่เอามันขี้โกงอุ้ยเดี๋ยวข้าจะหันหลัง
いよいよ
ข้าไม่ได้จะกิ้ง
目先ばかりの技能、
เมื่อกี้มันพูดอะไรกันเจ้ากลายเป็นทาสของภาระหน้า
お前を囚われの身に
<laughs> ทาส เจ้ากลายเป็นทาสของภาระหน้าที่ อะไรข้าเป็นทาสอะไรข้าอ่านไม่ทันเมื่อกี้ข้าสู้อยู่เอาใหม่ได้ไหมอุ้ยมันบรรจุกระสุนว่ะ มันบรรจุเฮ้ยมันไอตัวนี้มันวิ่งผ่านเราไปเดี๋ยว ขี้โกงจัดมันนึกจะอ้อมหลังมันก็อ้อมได้อย่างนี้เหรออยากทำได้บ้างอ่ะอุ้ยปืนยิงก่อนโอเคโอ้โหเกือบแล้ว เราเหนื่อยไงตะกี้เราเหนื่อยไม่งั้นผมจะฟันมันแล้วครับเมื่อกี้อุ้ยทำไมอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วแต่ตรงนู้นมีของเดี๋ยวเราค่อย warp ไป เก็บก่อนเก็บก่อนเผื่อจะเป็นแม็กเลือดนะ ของสะสมใหม่อีกแล้วข้างในบ้านนี้ก็เข้าได้ อันนี้คือ อ๋อฮะเก็บไม่ได้แล้วโถนึกว่ามีเลือด โถเก็บไม่ได้แล้วครับไม่เป็นไรอ่านก่อนเสื้อผ้าเปื้อนอิซานางิไม่พอใจกับเหตุการณ์อันน่าสยดสยองของเขาที่ปรโลกทวยเทพจำนวนมากอีก12องค์เกิดมาจากเสื้อผ้าที่เขาถอดออกและได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคผู้ปกครองสวรรค์อ๋ออิซานางิคือเทพสูงสุดเหรอ จริงปะ นี่ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีอิซานางิอิซานามิแล้วก็ไลจินน่ะอิซานามิกับอิซานางินี่คือชื่อคุ้นมากครับ
黄泉の幻は見飽きた。
ข้าเบื่อหน่ายกับภาพลวงตาใช่ข้าก็เบื่อเหมือนกันเมื่อไหร่จะพาข้าออกไปสักทีอันนี้คืออะไรเก็บให้หมดเก็บให้หมด ไม่เป็นไรฮิโรกิอย่างน้อยเราก็ได้ฟาร์มของ <laughs> ฟาร์มให้เต็มเจ้าไม่อยากได้กระสุนงั้นเหรอข้าอยากได้โคตรๆเลย มา ได้อีกอะยังได้อีกอะยังได้อีกอะมาดิไอ้นี่มันกินอยู่นั่นมันอ้อมหลังเปล่าไม่อ้อมว่ะไอ้นี่มันซื่อสัตย์ไว้ตัวนี้แต่ก็โดนแทงไปไงเราแล้วก็ปาดไปหนึ่งทีโอเคได้อยู่ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าไอ้หลอดเหนื่อยมันลดเร็วแล้วก็มันยิงปืนอีกแล้วเรามีธนู <laughs> มันจะยิงปืนใส่อุ้ยประตูใหญ่ <gasps> เฮ้ยตรงนู้นมันแวบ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 ดีนะผมมองทันอะไรครับเนี่ยของสะสมอุ้ยโอ้ยอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้โอนุสะหากน้ำไม่ไหลก็ใช้ไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้ในการขับไล่ความชั่วร้ายแทนได้ ผมเคยเห็นอยู่นะไอ้ที่เขาโบกๆกันนะแต่ว่าเฮ้ยมันขาดอีกชิ้นเดียวผมขอวิ่งไปหาก่อนนะ <laughs> รู้สึกอยากได้ นี่เปล่านี่เปล่าเนี่ย โอ้โหอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็นเองอะไรเอ่ยโยโมสึฮิราสกะภาพวาดของโยโมสึฮิราสกะเป็นภาพประตูสู่ปรโลกจากโลกของเราเมื่ออิซานางิได้หลบหนีมาจากปรโลกเขาได้ปิดผนึกทางเข้านี้ด้วยก้อนหินและหลังก้อนหินนั้นก็มีอิซานามิภรรยาสุดที่รักของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วยืนด่าทออยู่ <laughs> เธอโกรธเคืองในการกระทำของสามีและสาบานว่าจะทำให้คนบนโลกตายลงวันละ1,000 คนอิซานางิก็สาบานว่าจะให้มนุษย์ถือกำเนิดขึ้นมาวันละ 1,500 คนเพื่อเป็นการเกิดและตายบนโลกที่สมดุลกันอ๋อ โอ้เขาคืออะไรคือเรื่องมันเป็นแบบเรื่องผัวเมียทะเลาะกันเหรอหรือไงวะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่ประตูยักษ์กันต่อ มาถึงแล้วจะใครก็มาให้หมดแหละข้าไม่กลัวโอ้ยข้าพูดเล่นอุ้ยโอ้โห ทุกอย่างมันเงียบสงบไปแล้วครับ นี่มันอะไรกันแต่ตอนแรกเราเห็นงูไม่ใช่หรอเราเห็นเหมือนงูอ่ะใช่ไหมงูยักษ์อ่ะ เราจะได้สู้งูเปล่าเปิดประตูอุ้ยถีบเลยครับ พอดีไม่เกรงใจแล้วอุ้ย เดี๋ยว นะ คุ้นๆนะเราอ่ะ
黄泉の幻は見飽きた。
หันหน้ามาสิ ข้าเบื่อหน่ายกับภาพลวงที่นี่
黄泉こそお主の幻に飽きてる。
<laughs> ที่นี่เบื่อหน่ายกับภาพลวงของเจ้าอุ้ยเอาแล้ว หน้าคุ้นๆนั่นเราอ่ะเอา นั่นมันเรานี่นะจะต้องยอมรับในสิ่งที่เจ้าเป็น
俺の真の姿を受け止めねばならぬ。
ไม่นะ ไม่อุ๊ยชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยโห อุ้ยเดี๋ยวเพื่อน เราก็คนเดียวกันเราก็คนเดียวกันนะ ใจเย็นก่อน เดี๋ยวกันหน่อยฮิโรกิเราก็พวกเดียวกัน นี่แน่วิเราเก่งว่ะเฮ้ยเราเก่งกว่าเราเก่งกว่าเฮ้ยเราเก่งกว่า เฮ้ยเราชนะได้ไงวะนั่นไม่ใช่ตัวตนของข้า เดี๋ยวทำไมทำเป็นเหนื่อยทำไมผมสู้ได้วะ <laughs> ทำไมผมสู้ได้วะนี่ boss fight จริงปะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีอีกนี่ไงล่ะของจริง นี่มันคือ
ならば我らは何じゃ。
วิญญาณดีเอ้าแล้วเราล่ะฮิโรกิ
ヒロキよ。
พวกเราเป็นใครกัน วิญญาณดี
何者なのじゃ。
เราตอนเด็กนี่
我らは分かれ
เราตอนเด็ก เราถูกแบ่งแยก
欠けておる。
เราไม่สมดุลนี่คือเหตุผลที่เราเอาชนะผู้ที่ทำลายชีวิตของพวกเราไม่ได้
それゆえに我らはあの輩に二度も敗れたのじゃ。
สำหรับคางเงโร่แล้วเราไม่ได้เป็นภัยคุกคามกับเขาเลย เอาวะ
我らはかげろう以下
โดนตอนเราตอนเด็กสั่งสอนว่าอุ้ยนั่นมันไอโกะกับอาจารย์นี่
おののくべきものではなかった。
เฮ้ยอยู่กันพร้อมหน้าเลย
愛がお主を縛り、
ความรักผูกมัดเจ้าหน้าที่ผูกมัดเจ้าความเกลียดชังผูกมัดเจ้าสิ่งเหล่านี้ต่อต้านกันเองเพื่อให้ได้มาซึ่งความสมดุลเพื่อสะสางสิ่งที่ยังไม่เสร็จสิ้น
義がお主を縛り、憎悪がお主を縛り、一つ一つが相反する者同士。
เจ้าต้องรู้ว่าอะไรที่ชี้นำเจ้าได้อย่างแท้จริง
和を保つには
แล้วมันคืออะไรล่ะ
未だかなわぬ思いを問い、
ก็ไม่ใช่ความแค้นเราไม่ได้เลือกความแค้นนี่นา
まことにお主を導くものを知ることじゃ。
เราไม่ได้เลือกความแค้นแล้วเราก็ไม่ได้เลือกจะอยู่กับฮิโรกิด้วยไม่ได้เลือกจะอยู่กับไอโกะด้วย โอ้โหเลือกอะไรดีวะ ความรักปฏิเสธของขวัญหน้าที่อุ๊ย แล้วตะกี้มันก็บอกเราว่าเราทิ้งทุกอย่างแบบทิ้งความรักทิ้งอะไรเพื่อสิ่งที่เราตามหาแล้วเราจะเลือกเลยวะ แสดงว่ามันจบได้หลายแบบแน่เลยผมว่านะ เอาเรายังเดินตามทางเดิมไปหน้าที่
たとえ我が命が尽き果てようとも、
ข้ายึดมั่นในหน้าที่เท่านั้น แม้ชีวิตของข้าจะสิ้นลง
拙者には義しかござらん。
ยกโทษให้ข้าด้วยที่รักเฮ้ย
許せ、
ไอโกะเข้าใจข้าไหม
愛子。
เข้าใจใช่ป่ะ อุ๊ย อุ๊ยเอางี้เลยเหรอ เฮ้ย
安らかに。
ไปสู่สุคติเถิด เฮ้ยนี่เราเลือกถูกปะวะ <laughs> ไม่จริงนะ
誓いは破りませぬ、
ข้าจะไม่ผิดคำสาบานของข้า
先生。
คนอื่นๆยังต้องการข้า
皆が拙者を必要としております。
เราก็เลือกปกป้องคนที่ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
黄泉より放たれし
ปรโลกปลดปล่อยพวกเราความสมดุลเป็นของเรา
期待和は
ไปเดี๋ยวนี้
我らの
เดี๋ยวก่อนนะผมเริ่ม สงสัยแล้วว่าเราคิดถูกหรือเปล่า
行け。
โอเคตบแล้ว ตบแล้วไปแล้ว นี่ไงเราครึ่งเป็นครึ่งตายจริงๆด้วย เล่นตั้งแต่ part 2มานะครับ part 2หรือ part 3วะจำไม่ได้เราครึ่งเป็นครึ่งตายมาตลอด ไอ้คางเงโร่อยู่ไหนมาเดี๋ยวนี้นั่นไง มึงไม่ยอมฆ่ากูให้ตายมึงโดนแน่ <laughs> ได้เวลาแก้แค้นว่ะมันไส้มันมานานแล้วโอ้โหประตูพังเลย It's time แล้วว่ะฮิโรกิเราไปกันเถอะเพื่อน เราจะเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน แล้วเราก็จะไปจัดการมันให้ราบคาบน่าจะ chapter สุดท้ายแล้วนะโอเคครับงั้นสำหรับ part นี้ของ Trek to Yomi นะฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมว่า part หน้าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วล่ะเรามาดูกันว่าเราจะไปถึงตัวคางเงโร่หรือเปล่านะครับโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมได้นะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็ฝากติดตาม part หน้าด้วยนะฮะสำหรับ part นี้ไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะอัดต่อเลยเหมือนเดิมครับ